ปิดกั้นกันฉ่ำมาก TikTok รีวิวเมืองไทยก็แล้ว ฮ่องกงก็แล้ว นะ วันนี้กลับมาฮ่องกงแล้วกัน กับร้านในตำนานร้านนี้ครับ บอกเลยว่าร้านนี้ขาวจั๊วะ ขาวมาก ขาวจริงๆ ขาวตั้งแต่คนเสิร์ฟดูสิ ขาหมูขาวมาก <laughs> หยอกๆ ครับ ประเดิมด้วยขาหมูครับ ซึ่งเหนียวมาก ระวังนะเมนูนี้ มันมีความกรึบๆ อะครับ บวกกับข้าวแข็งๆ เป็น texture ที่ อื้อหือ อธิบายไม่ถูกจริงๆ ส่วนที่ว่าขาวนั้น นี่ เส้นลูกชิ้น บอกเลยลูกชิ้นที่ฮ่องกงอ่ะเขาเด้งมากจริงนะ OutJing เห็นขาวๆ งี้นะ น้ำซุปมันแบบ กลมกล่อมมากๆ เลย ส่วนขาหมูถึงจะเหนียวนะ แต่พอได้เคี้ยวได้กัดนะครับ ดึงได้ถึง มันก็แปลกและอร่อยไปอีกแบบ นี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นถ้วยของน้าผม เขาชอบเทพริกลงก๋วยเตี๋ยว ใช้คำว่าเทนะ อีกอันนึงนะครับ บะหมี่เนื้อ ซึ่งบะหมี่มันอร่อยมากจริงๆ บวกกับรสชาติเนื้อ
อร่อย
เรื่องเส้น เรื่องบะหมี่ เรื่องน้ำซุปที่ฮ่องกงบอกเลย อร่อยจริงๆ ว่าเขาไม่ได้นะ ส่วนผมทานอะไรนั่นเหรอครับ นี่ บะหมี่จ้า ฟรวบเข้าให้ อร่อยมากจริงๆ บะหมี่เหนียวนุ่มหนุบ เนี่ยครับ สิ่งที่ผมสั่งมา อยากให้เมืองไทยมีลูกชิ้นแบบนี้ เด้งมาก กัดแทบไม่เข้า เพราะมันเด้งสู้ฟัน ฟันบนก็สู้ ฟันล่างก็สู้ โอ้ย เกือบกัดไม่เข้า อร่อยจริงๆ บอกเลยเห็นอย่างนี้นะ อิ่ม อิ่มตั้งแต่ลูกชิ้นอันแรกละ กัดเข้าไปแบบ เออ ทำไมมันอิ่มมันแน่นอย่างนี้วะ เส้นบะหมี่เส้นเล็กอย่างนี้ บอกเลยหอมไข่มาก ดูสิ เกลี้ยงใช่ อร่อย อร่อยจริงๆ และใครคิดว่าอาหารที่นี่แพงไหม นี่ คูณ 4.1 เข้าไป กับร้านนี้ครับ ไปลองกันเลย ถ้าไปฮ่องกง เรียนเชิญนะครับ